สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคน มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องลงวัดลงวาอีกแล้วเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องสาวลาวก็ ชวนแต่พี่น้องลงแต่วัดเนาะ นี่เฮาก็สิไปถวาย องค์นาคเนาะเด บันไดสิมเฮาบันไดหอแจกเฮาเนาะก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่า สิมีภาพบรรยากาศแนวใด โอ้ย สาวลาวก็คือมึงเหนื่อยแท้เนาะ <laughs> ย่าง ไปพี่น้องลงวัด กำลังมา ลงมาวัดเนาะพี่น้อง เรากำลังลงมาวัด มานั่งฮอดวัดแล้วเนาะเราก็มีสาวสวยมานั่งนำเด้อ เนาะป้าทิพย์เนาะ ป้าทิพย์ก็ลงมาใส่บาตร แม่น้องวิแล้วก็สาวไข่
อ่าเนาะถือว่าก็มา
อุ้ย ป้าดิ
ครบเลยเนาะพวกเฮาก็จัดแจงได้บัดนี้สิได้เริ่มเข้าพิธีเด้อพี่น้องเฮา
หัวหัวสลอนลูกหลาน หัวสลอน
อ่าตั้งโมตั้งใจไหว้พระหาบศีลเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อหลับเนาะท้ายของ
เดี๋ยวเฮาสิไหว้พระหับศีลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเดือนสี่
อืม โอเคเนาะ
วามุนินโทตันเตสะสา ภะวันตุเตสยะมังคลานิสัพพังวิหายามาติสัจจะทาวาสติตุงวาตาติโยติตานังนังอาภินันตาภูตังปัญญาปานิปาจาวิโตชิตาวามุนินโทตันเตสะสาภะวันตุเตสยะมังคลานินันโทปานันทาภูตัง
ที่ว่าใส่บาตรยาน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิมากินข้าวสามัคคีกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมโตเนาะพี่น้อง โอ้ยภาพบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยสมหนาวแท้ คนบ่มีคู่แห่งกันเอาเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเดือนสี่เข้าเดือนห้าฝนตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เห็นแนวใดเห็นแนวใดบาดนี้ สาวลาวคือสิลงได้พี่น้องเอ้ย ฝนตก พี่น้องเอ้ยเฮาสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ หัวยองหัวยง <laughs> ฝนตกทางนี้ก็กินข้าวแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าว <coughs> อันนั้นก็คือกินข้าว โอ้ยบาดนี้สาวลาวสิลงไปมันก็ เสือขาวไปเปียกแดด เปียกฝนก็จักสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> โอ้ ฝนก็ตก ไปพี่น้องเฮาสิแข่งฝนลงเฮาบ่ย้านเปื่อยดอกเนาะ อืมฝนฟ้า โอ้ยกำลังว่าสิกำลังสิอันนั้นกำลังสิมาหยาดน้ำพี่น้องเอ้ย เปิ้ เพิ่นว่าเห็นเห็ดปวก มามาใส่บาตรเพิ่นว่าเห็นเห็ดปวกในใส่
นี่นะนี่นี่นะว่านี่ อ้าวแต่อย่ามุนเบิด
โอ้ยป้าว่าเห็ดปวกอีหลีอีลอเตียนน่ะซู <laughs>
นี่นะ
เห็ดปวกอีหลีอีลอ
บ่ทันเหยียบ
เพราะว่าบริญาตมันชิน
ป้าทิ้งเถอะ
เอาเหยียบหัวหยอ
ป้าเอาไงขึ้นนะแม่ วัดแตกนะมือนี่
โอ้ยพระเจ้าพร้อมปูนนั่นนี่
ป้า
มันก็เก่งแค่แต่มันยังได้
ป้าเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยป้าว่าเป็นผู้งัดขึ้น
ทางแค่พี่บอกมักมีผู้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่าดิ่ง
ยังอีกดอกหนึ่ง
เขาเคยมา ได้จ้อยบอกมักมีนะได้นะได้นะ
ขนาดพ้นโต๊ะกันยังบอก หมดต้องย่านเนาะวิน
เรียนละซ่าอยู่ได้นะนั่งซุยว่าอยู่ได้นะเห็นบ่
คือได้หูดอกหนึ่งอยู่ทางบัวใจ
อ่าดิ
นี่นะแปลว่า
โพดโพ
นี่นี่แปลว่านี่นี่นี่
โพดโพเนาะซุมเจ้า มาเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกออกเดือนยังอันนี้เดือนสี่ค่อย
เดือนสี่เมื่อนี่มันสิ้นดับ
วันชิ้นดับมา
นี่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 แปลว่านี่นี่นี่
มาพี่น้อง
เหยียบแล้วนี่เหยียบเลย
น้องเอ้ย อาชาว่าเฮ็ดปวกอุ้ย อุ้ยเฮ็ดปวกอีหลีอีหลอ เฮ็ดปวกอีหลีอีหลอ เฮ็ดปวกโพดพี่ลาผู้น้อง มาเฮ็ดปวก
นี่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  นี่นี่นี่
อีพ่ออีแม่เฮ็ดปวกเนี่ยนี่โอ้ยข่อยยีข่อยเดียม
นี่นี่นี่
โอ้ยเฮ็ดปวกบ้านนี้ข่อยบ่ย่านฮอดพ้น เอ้ย
แม่ซุยแบบแม่แม่เห็ดปวกลงมามาเบิ่งนะมัน
นี่นี่ โอ้ยเฮ็ดปวก
เห็ดปวกลีได้แม่อาจารย์
อ
เขาว่าขั้นออกนี่ต้องออกไปถั่วเนาะเอ้ยแล
ืม เออ โพดอีหลี
นะอันนี้
เออ
ป้าทิ้งงาม
เนาะเอองามแต่แต่พวก
แม่เราเสียมาดวงเดียวแม่
เนาะ ป้า
คืองามแท้น่ะบ่
งามอีหลีใด
บ่คืองามแท้น่ะนะ
เออ
ระวังเหยียบเออ
เกี่ยหามยังสิเห็นอยู่ได้น่ะ
ได้เฮ็ดปวก
โอ้ประว่านี่มานมาน
มันไผสิขึ้นไผสิพันว่าเฮ็ดปวกออกเดือนสี่
คะแนนเพลงขาวๆเฮาเฮาก็คิดว่าเฮ็ดก่อน
เนาะ
เออ
ถอก่อนทางแล้วก็เว้าหยอกไปซื่อๆเบิ่งหา
มันก็โพดเนาะป้าดิ
แล้วก็เว้าไปซื่อๆแล้วมาเคลียร์เพิ่นแม่นอลี
เอ อ
อืม
เฮ็ดปวก
นั่นน่ะนะอุ้ยอุ้ยน่ะนะดูนะ
แม่คุยว่าแม่แม่เฮ็ดปวกได้
อืม
เอื้อย คืองาม นั่น
บอกว่าเราผืนที่แล้วอะ เราโพเฮ็ดปวกอยู่วัด <laughs> สิบ่ผืนเนี่ยได้เนาะ ลงมาใส่บาตรเพิ่นว่าพ่อเฮ็ดปวก
มันลงมาขาดอันนี้บ่
เนาะ ผู้เป็น
เอาไปมาสิพ่อแกงยอดเด้
เออ
สิพ่อแกงยอดเด้
พออ้อ
แต่ก็มันออกไปฮอดเงาเงา
อ่าพากันหาเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยบาด
นี่เด้นี่
ตั้งเก็บไปตั้งสยองไปพี่น้องไปขางทาง
พี่พี่ไปมา
ขนาดนะดูนะใจไป
เพราะว่าเอ้ยยังมีเสยอยู่ผู้
โอ้ยแถวตีนมาดอกบันไดกระเจ้าขออนุญาตคุดไปหน่อยเด้อ
เออเก็บไว้แล้วเด้อผู้เผากะ เก็บเอาเบิดแล้วได้เห็ดปวกนี่
จะว่าพี่น้องพ่อว่าอยู่ไม่ใช่ ว่าว่าว่า ว่า
โอแม่
โอ้ยเดี๋ยวไลฟ์
พี่น้องเพิ่นอยู่เหนือ
เออ โอ้ยพ่ออ้อแล้ว
พุทธบุญวันบุญวันเนี่ยขอเพิ่นละบ่
เด้เด้นะมันเด้นะมันแตกเด้นะ
จะขอบ่ขอ ได้ก่อนแล้วเป็นพ่อ
โอ้มีแต่ดอกงาม
เอาพูดไปมา
เออ
อ่ะแหกเต็กเอาเอาเอาอย่าอย่าอย่าไปคุดตีนเสาเพิ่นเอาออกได้ต่าง
มาดังจุ่มนะกะ
เอาไว้
อ่าทุกแซ่บเลย
มา ทิ้งผู้วิน
เหลืองบ่
ไปหาเห็ดบวกเลยเจ้าบ้านนี่
ปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้ว่าปีนี้ปีเดียว
มา
คือพระเจ้าเคย
อืม
อัน ปีนั้นแห่งขาดอันบุญบ้านเฮาเด้ เขาไปหมดเขามาเก็บทางมาแทงเต็มเหงาโพดอยู่เพื่อเขาเก็บจนเต็มกระตาเขาใส่คนพอดเมื่อคืน
อืม
มันก็มาบานอยู่เมื่อคืนมันก็ดิ
มันเดี๋ยวสิม่วนเดี๋ยวเมื่อ
ม่วน
ได้
ม่วน
คืน
เสย
เสียงอ่ะนะบ่
บ่ปะว่า
เขามาเอาทางน้ำแข็งเขาก็ได้เฮ็ดปวกเมื่อ เขาว่าบ้านน้ำโม
บ่เป็นหยังพ่อบ้านเอ้ย <laughs> พ่อบ้านมาบ่ให้เก็บเห็ดบวกในวัดในว่าบ่เป็นหยังมันเกิดขึ้นมาแล้ว
คันบ่เอาก็มันสิเน่า
ก็ขี่รถเมื่อประเทศ
เออ เออ
ก็เลยให้เออว่าก็เสียบมาคุดเอา
เออ ว่ากับขมุบขมุม
นี่เด้นี่ เพราะว่า
งมเอา
เด้นะในตีนมาทำนี่ กระปุกอยู่
พออ้อหนึ่ง คิดว่า
เห็นบ่เออเออนั่นแหละ
ทับไก่อะไรวะ
<laughs> เอ้ย
เขาอยู่กระสังไว้ซับใกล้อะไร
คุณไรนะมันค่อยออกคุณถ้าคุณก็ออกผูกพวกม่วงตัวละผูก
ตั้งได้ป้า
พวกม่วงตัวละ
ไปเบิ่งดูคันว่าแบบนั้นดูออกเฮ็ดบวกออกเดือนสี่ป้าเอ้ย
อ๋ออ้าวเห็ดปวกออกพี่น้อง เอามาใส่บาตรพอได้เก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยได้กินทั้งแกงเห็ดปวกพร้อม
<laughs>
มาใจ
เออ
เด้นะมองไม่เจ้ามาใกล้เด้นะเตะคือ
แตกนี่ต้องนี่ยากถึงนี่แหละ
เออเก็บยังไงแล้วป้าว่าเจ้า
อ่าป้าว่าบาทนี่เอา
ป้าเลย ป้าว่า ฮะ ไม่เคยขับผู้ชาก่อน
อืม
เออเก็บเพชรจ้าเจ้า
คุณนั่นพอบ้านกันยังมาเบิ่งเฮ็ดปวกประจำปี
พี่พี่มาทางพี่ไม่เท่าไปทางใดอะไรนะ
เออ สีขาว
<laughs> สีขาวหรือเปล่าเอ้ย
แต่ใช้ได้หลายบันได
พออ้อเลยใด
เบิ้งเอามาเบิ้งคู่เลยเออของเฮา
อืม
เอา
<laughs> ของเฮาของเฮามึงดูผู้พ่อแกง
เมื่อคนเด้อนี่จะบ่แม่นบ่
อืม
แม่นแหละบ่แม่น
บ่แม่น
แล้วแล้วบ่าวก็เคยเก็บบ่
เออมันออกเลยแค่นี้เอ้าของไผอันนี้เอ้า
อืม
แต่เราบ่ได้ได้เอาเมื่อได้นี่
ซับไก่อะไรกว่าอันไหนกันเลย
เดี๋ยว เฮาสิไปก่อนเนาะพี่น้อง ให้ป้าว่าเก็บก่อนเด้อ ป้าว่าเอ้ยสิไปสิไปใส่ข้าวบูซ่าก่อนเด้อบาทนี่เด้อ
บ่ใจว่าคันบ่แม่นวันศีลเพราะว่าบ่ได้เก็บ
แม่นบ่
มื้อนี้วันศีลเพิ่นเลย
โอ้แปลว่า
เอ้ยจะไปหักเขาตีบาวินนะโอ้ยหมอนี่ไปหักเห็นอะไร
วันพระบ่มีหนเดียว <laughs> หมอนี่ไปหัก <laughs> หมอนี่ไปหักโอ้ยคันบ่แม่นมื้อวันศีลนี่ข่อยลงมือเองแล้วแม่นบ่
เมื่อไปเรียบร้อยแล้ว เสียมกับกระตาไว้อยู่ใกล้เนี่ยก็เอาเบิดแล้ว
กินขาดแต่วันชิ้นก็เลย
โอ้ยหักเบิดเลยไม่เท่านะ
เออ
ได้กินว่าซั่น
สองสามดอกผู้ใด
เออ จังเนาะพี่น้องเอ้ย
พุดก็บ่
สาวลาวก็สิไปใส่ข้าวบูชาก่อนพี่น้องบ้าน
ยังบ่ได้ใส่อยู่
ยังยังบ่ได้ใส่ได้เห็นเจ้าเก็บเห็ดปวก
ป้าโถยังไม่ได้ใส่ขาวผู้ชายด้วยนะ
ยัง ย่านพ้นย่านพ้นบ่ไหวเห็นเห็ดปวกเพิ่นแล่นแล่นมาเบิ่ง
เราบ่ย่านฮอดคน
ไม่เห็นจริงๆเนาะ หอดคันนั่นนะ
ถ่ายรูปกับคู่พญานาค ว้า โอ้ย ไม่ใหญ่แล้วก็อยากเท่พี่น้องเอ้ย ว้า เท่แล้ว หนู นะ มึงมึง อ่ามีใหญ่ก็เท่แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่แว่นตาอีกต่างหาก อันนี้ก็ ป้าถิงส้มหวายอีหลีเนาะ ตัวเป็นนาคีนั่นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ผู้อันนี้ขึงได้สมว่าเป็นผู้ชายขึมขึม ขึมขึม แต่อยู่น้ำแม่นั่นยิ้ม แม่น มื้อนี้สาวลาวก็ได้เอามาขันหมากเบงมาถวายเนาะมีใหญ่เพิ่นก็
ผมใจชูไพ่ เอาให้เอาเอาไม่เอาไว้
ถึงว่าถึงว่าสิคึมคึมแต่ก็หล่อเด้อ หล่อคือคนอีหลี
เอาเอาไว้เอาไว้ให้ให้น้ำหน่อย มันอยากใหม่ได้อันนี้นะกับไพ่อันนี้นะ มันได้แจกยังล่ะ แม่หาก้อนอิฐให้คือกัน ให้คือลาว มันอยู่ได้
ปักหมดได้
น่ะยิ้มแต่อันนี้นะ น่ะยิ้ม เห็นอย่างน่ะยิ้ม อันนั้นก็ยิ้มหัดคึมหนาคึมอันนี้หนาว่านยิ้ม หนายิ้ม ได้แม่ที่หลับประมูลลายให้ที่สาม สามปริบ ตอนบ่เรือเมื่อพบกอง โอ้ยยานางแดงแน่นี่นะเนาะแม่ ไม่ได้เป็นพันกันโหลดได้นะแม่นะยานางแดงอ่ะ
ยังแรงเนาะ
เออ ยานางแดง ดะปู ต้องปูนะ จะไปยังไง
ได้ขึ้นบันได
ลงมา
บันไดคำ
เขาแจกเฮากับประมาณนี้พี่น้อง
เอา
ยังบ่มีหลังคาเลยมีแต่เสาฉากละ
ขึ้นสามเถื่อ
แต่พญานาคเพิ่นอยากเกิดเพิ่นก็เลยเกิดก่อนฮอแจก เอ้าอย่างลบขึ้นลบลงสงสัยเป็นพี่บ้าพี่น้อง
เอา ขึ้นบันได
ไม่แรกก็แกล้งซะลาวพี่น้องเอาย่างขึ้นย่างลงไม่แรก หายย่างขึ้นย่างลงเป็นแรกแกล้งแล้ว ถ่ายลบไปลบมาพี่น้องเลย ลงมาลงมา
งามบ่
เมื่อเมื่อบาดนี้
แพงเด้ แพงอันนี้ก็แพง เราก็สิได้อำลาพระจากแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกโอ้คนนะโมงบ๊ายบาย เสื้อของสาวลาวคือขึ้นบันไดสวรรค์กันใจขึ้นสามเถื่อสิมีโชคสิมีลาภไผ บ่สมหวังในด้านความฮักก็ มาขึ้นเบิ่งเด้อพี่น้องบันไดสวรรค์หรือว่าอยากมีโชคมีลาภบ่ว่าเรื่องการเงินการทอง โชคลาภ ผู้ใดบ่มีคู่ก็จงมาขึ้นบันไดสวรรค์หน้าคู่ของสาวลาวเด้อพี่น้องสิได้คู่แทนหูเห็นทันตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือในความเชื่อส่วนบุคคลก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมถ้าผู้บวชผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้อง ว่า ถ้าผู้ใดบ่เชื่อมาขึ้นเมืองเด้อพี่น้อง สงกรานต์นี่ถ้าผู้ใด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มาขอในองค์นาคคู่ที่สาวลาวได้สร้างขึ้นเนาะก็คือเงินคำหรือว่า เรื่องธุรกิจการเงินการงานหรือว่าด้านความหักก็สิสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเนาะ คลิปนี้อำลาพระจากแล้วบ๊ายบาย